สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากเพจลงกลึงมานิตกลนะครับ วันนี้อีกเช่นเคยครับมาดูงานติดตั้งนะครับ แบบหล่อเสารั้วลวดหนาม3นิ้ว15รางยาว6เมตรนะครับตัวนี้เป็นตัวกั้นแบบตัดตรงนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้รอเทรนนิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ เหลือรอเทปูนที่ตัวแบบเพียงอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งนะครับ ว่าเรียบร้อยเป็นแบบไหนบ้างนะครับนี่คืองานติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูกันนะครับเช่นเคยครับ ปรับตั้งระดับน้ำให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับตั้งระดับเสร็จปุ๊บก็ยึดล็อกเกลียวเลย เมื่อสักครู่ก็ทำการ training การเตรียมแบบนะครับการดึงลวดต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รอเทปูนนะครับ อันนี้ก็คือดึงลวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว กิ๊บล็อกจับสมบูรณ์นะครับ ใช้กิ๊บล็อก T16 4 มิล นะฮะเกลียวจะยาวหน่อยนะครับ ตัวกิ๊บล็อกเนี่ยในอนาคตนะครับมันก็จะสึกหรอกันได้ตามนะครับ การใช้งานเดี๋ยวก็จะให้ลูกค้าตั้งบังเกอร์นะครับ หัวท้ายของตัว แบบนะครับ เพื่อต้องการ การกิ๊บล็อกมันหลุดรูดนะครับโอเคนี้ก็ใส่เหล็กเสียบรูร้อยลวดหนามเรียบร้อยแล้วต้องใส่ทุกรูและใส่ร้อยให้รู้กันนะครับวันนี้ทำที่ความยาว 2 เมตรนะครับ ใช้ตัวกั้นแบบตัดตรง แล้วก็มีเหล็กคาดกั้นไว้นะครับ เพื่อให้ได้ระยะเท่ากันทุกรางนะครับ แบบใหม่กริบเลยนะครับ รางยังสวยสมบูรณ์เลยนะครับ ด้านนี้เป็นด้านฝั่ง ดึงลวดนะครับ ลวดจะยาวกว่ากัน โอเค ทีนี้มาดูอะไหล่กันนะครับ อุปกรณ์เสริมที่ใช้ในการทำนะครับนี่ก็คือคานเขย่านะครับที่ลูกค้าเลือกใช้เป็นระบบแบบ single phase นะครับ แบบเสียบปลั๊กเอานะครับ ก็มีทั้ง2แบบนะครับ ทั้งแบบ3เฟสแล้วก็ single phase นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องดึงลวด จริงก็ข้อมูลพื้นฐานจะเหมือนกันหมดต่างแค่ระบบ ไฟฟ้านะครับ เลือกได้ว่าเหมาะกับแบบไหน บางคนไฟโรงงาน3เฟสเขามี power ปลั๊กมาให้นะครับ บางคน ยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ก็เป็นไฟบ้านไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวรอเทปูนนะครับ ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้าง ปูนมาแล้วนะฮะ โอ้โห สลัมเหนียวมาก ผมก็ไม่แม่นตัวเลขนะสลัมมันว่าวัดยังไงต้องมาวัด นะครับ อันนี้คือเหนียวข้นเลย นะฮะ แล้วก็ยิ่งเหนียวก็ดีครับ ได้แข็ง แต่อันนี้อาจจะทำงานยากไปนิดนึง เดี๋ยวต้องคอยปรับให้มันเหลวขึ้นมาอีกหน่อย ให้ทำงานง่าย เพราะนี้ใช้โม่มือผสม นะครับ โดยประมาณเนี่ย4โม่เนี่ยมันจะเต็ม อันนี้โม่เดียวเหรอ นี่มา3เลยใช่ไหม เอามอเตอร์เดี๋ยวคานเขย่าไอ้มอสไปยก พี่ขอแรงคนหนึ่งยกคานเขย่าหน่อย ไปเปิดมอเตอร์เขย่าแล้วนะฮะ ดูตัวปูนนะฮะ slump เหนียวเลยนะครับข้นมาก นะครับเดี๋ยวเราเปิดมอเตอร์เขย่ามันก็จะสั่นลงไปให้นะครับในรางเองนะครับ ตัวขาล็อกมันจะเป็นอย่างนี้นะเฮ้ถ้ามันชนก็หลบมา เอียวไปทางนู้น ดันเข้าไป มันจะมีขาล็อกนะฮะ ขันขึ้น โหนเลยนะต้องแน่นแบบโหนเลยนะ โอเคยุบไปแล้วนะฮะยุบแล้ว นี่ครับพี่ปาดเลยปาดผิวเลย ขันอีกได้ไหมมอสมันสั่นไปสั่นไปขันอีกขันอีก ไอ้มอเตอร์เขย่าเนี่ยเราดูฟองอากาศมันผุดๆดูนะครับ แต่ถ้าเนื้อเป็น single phase ไม่แนะนำให้เสียบค้าง เสียบสลับสลับสักครึ่งนาทีนาทีหนึ่งแล้วก็ปิดแล้วก็เสียบใหม่นะครับ ถามว่าสูตรเนี้ยพี่ผสมดีเลยนะแต่คนทำงานจะยากหน่อย มันแงะออกยาก แนะนำพี่ไม่แนะนำให้ใส่ปูน ถ้าใส่ขาดเนี่ยเติมจะง่ายกว่าถ้าใส่ล้นแล้วแงะออกมันยาก เนี่ยนะเขย่าไปเขย่ามาผิวเรียบสวยแล้วนะฮะ เดี๋ยวแต่งให้เห็นสันเหล็กอีกนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้ว ความแรงของมอเตอร์นะฮะ แรงมากตัวนี้ ตัดได้หมดเลย พอแล้ว โอเคเปลี่ยนช่องเลย เนี่ยพวกฟองอากาศเนี่ยมันผุดขึ้นมาพี่เห็นไหม นะครับทีนี้ผิวมันก็จะเรียบสวยแล้ว ห้องนี้โอเคแล้วฮะข้างล่างมันแน่นหมดแล้วข้างบนเราแต่งผิวไม่เป็นไร นี่ฮะโหลดปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ใช้โม่ผสมนะครับจำนวน4โม่ด้วยกันปูน4กระสอบ นะครับ ปูน50ทราย100หิน150นะครับแล้วก็เสร็จซ้ำนี่เหนียวๆเลยนะครับอันนี้ก็แต่งผิวหน้านะครับอันนี้เดี๋ยวรอเติมพวกปูนอีกนิดนึงนะครับยังว้าวๆแหว่งๆอยู่นะครับแต่ร่องนี้นี่สวยสมบูรณ์ครับ นะครับนี่เราเห็นเป็นสันอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นสันร่องอย่างเงี้ย นะครับ หนึ่งเอาออกได้ง่ายสองขอบเสาคมสวยงามนะครับ ไม่เอาเป็นแพรนะครับ นี่ เทเสร็จปุ๊บเราก็มา แต่งผิวหน้าให้สวยนะครับ นี่มาเติมผิวละ ตรงที่ว้าวแหว่งๆนะครับให้สวยงาม